ยุคสมัยหนึ่งของมนุษยชาติ กำแพงเมืองคือคำตอบสุดท้าย สัญลักษณ์แห่งความมั่นคงที่พึ่งพิงสุดท้ายของอาณาจักร กำแพงเมืองคอนสแตนติโนเปิล กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองปักกิ่ง เหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ก้อนหินที่ถูกเรียงซ้อนกัน แต่คือหัวใจที่เต้นระรัวของผู้คนนับล้าน มันคือมรดกทางสถาปัตยกรรมที่สะท้อนถึงปัญญาและจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เพื่ออปกป้อง แต่วิวัฒนาการของอาวุธไม่เคยหยุดนิ่ง หากกำแพงคือหัวใจ อาวุธก็คือมีดที่พร้อมจะกรีดลงไปในโลกของประวัติศาสตร์ สงครามการสู้รบไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากันด้วยความกล้าหาญ แต่มันคือการปะทะกันของนวัตกรรม เราคือ Weapons History World ช่องที่จะพาคุณย้อนรอยไปค้นหาว่า ปราการที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นเพื่อป้องกัน ได้พ่ายแพ้ให้กับอาวุธที่มนุษย์ยันสร้างขึ้นเพื่อทำลายมันได้อย่างไร ไม่ใช่ด้วยสงครามครั้งสุดท้าย แต่ด้วยสงครามครั้งแล้วครั้งเล่า ที่ทำให้กำแพงต้องยอมจำนน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่โลกต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ ในประวัติศาสตร์ สงครามว่าอาวุธที่สร้างขึ้นเพื่อทำลายกำแพง ได้วิวัฒนาการอย่างไร สื่อเกี่ยวงานทาง ย้อนกลับไปไกลกว่ายุคจักรวรรดิโรมัน แนวคิดในการทำลายกำแพงนั้นเรียบง่ายและเป็นไปตามหลักฟิสิกส์พื้นฐาน มันคือแรงกระแทก รถกระทุ้ง หรือ battering ram คือนวัตกรรมแรก ๆ ที่ใช้พลังงานใจลอง นึกภาพท่อนซุงขนาดใหญ่ ถูกแขวนไว้กับโครงไม้แล้วแกว่งไปมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงกระทบของมันไม่ได้มีแค่ความดัง แต่คือเสียงเตือนถึงความตาย ไม่ต้องมีเทคโนโลยีซับซ้อน ไม่ต้องใช้ดินปืน แค่ใช้กำลังคนและจังหวะที่เหมาะสม แต่กำแพงในยุคแรก ๆ ก็ยังเป็นแค่รั้วไม้หรือกองดินที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก การต่อสู้ในยุคนั้นคือการวัดกันที่กำลังคนและความอึด อาวุธทำลายกำแพงก็เช่นกัน มันเป็นอาวุธที่ต้องเผชิญหน้ากับกำแพงโดยตรง แต่เมื่ออาณาจักรยิ่งใหญ่ขึ้น กำแพง กาลเวลาผ่านไปกำแพงเมืองเริ่มทำจากหิน มันคือยุคสมัยแห่งป้อมปราการที่แข็งแกร่ง และเมื่อกำแพงแข็งแกร่งขึ้น อาวุธก็ต้องฉลาดขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่เทรบูเช่ หรือเครื่องดีดหินเริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญ เทรบูเช่ไม่ใช่แค่เครื่องมือธรรมดา แต่มันคือปัญญาทางวิศวกรรมที่ใช้หลักการของคานงัดและแรงเหวี่ยง อาวุธที่เคยใช้แรงคนดัน ตอนนี้ใช้ลูกตุ้มถ่วงน้ำหนัก ขนาดมหึมา เพื่อดีดก้อนหินขนาดใหญ่เท่ารถยนต์ข้ามกำแพงไป มันคือการทำลายที่จากระยะไกล ไม่ต้องเผชิญหน้ากับกำแพงโดยตรง ไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักรบมากมาย ก้อนหินที่ถูกดีดออกไป เปรียบเสมือนหมัดยักษ์ที่ทำลายทุกสิ่งที่ขวางทาง แต่สิ่งที่เทรบูเช่ทำได้ไม่ได้มีแค่ก้อนหิน มันยังสามารถดีดซากศพสัตว์ป่วย หรือกระทั่งซากศพมนุษย์ที่ตายด้วยโรคระบาดเข้าไปในเมือง นี่ไม่ใช่แค่การทำลายทางกายภาพ แต่เป็นการทำลายขวัญและกำลังใจของศัตรู มันคือจิตวิทยาการสงครามที่โหดร้ายและชาญฉลาด แม้แต่กำแพงเมืองที่เคยแข็งแกร่ง ก็ต้องหวาดกลัวต่อสิ่งนี้ มันคือการสร้างความหวาดกลัวจากภายใน ที่ทำลายความมั่นคงของเมืองที่กำลังถูกล้อม นี่คือการยกระดับการทำลายกำแพงอย่างแท้จริง แล้วก็มีสิ่งใหม่ที่เข้ามาเปลี่ยนเกมอีกครั้ง ปืนใหญ่เข้ามาในโลก พร้อมกับดินปืนที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ในช่วงแรก ๆ ปืนใหญ่ก็ยังคงไร้ประสิทธิภาพและใช้งานได้ยาก มันหนักบรรจุกระสุนช้าและยิงไม่แม่น ในตอนนั้นเทรบูเชตยังคงเป็นอาวุธที่น่ากลัวกว่า แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป เทคโนโลยีการหล่อปืนพัฒนาขึ้น กระสุนปืนก็มีประสิทธิภาพมา ก็ขึ้น ปืนใหญ่จึงเริ่มกลายเป็นอาวุธหลักในการทำลายกำแพง ลองจินตนาการถึงป้อมปราการที่สร้างมาหลายชั่วอายุคนที่เคยต้านทานเครื่องดีดหินได้ แต่ต้องมาพังทลายลงด้วยลูกกระสุนปืนใหญ่เพียงไม่กี่ลูก นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้การป้องกันเชิงกายภาพเริ่มไร้ความหมาย กำแพงที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความมั่นคง เริ่มกลายเป็นเพียงแค่ อ้อซ้อมการมาถึงของปืนใหญ่ทำให้กำแพงเมืองหลายแห่งต้องถูกทิ้งร้าง เพราะการสร้างกำแพงให้แข็งแกร่งพอที่จะต้านทานปืนใหญ่ในยุคนั้น ต้องใช้ทรัพยากรและเวลาที่มหาศาล มันคือจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ ยุคที่การป้องกันไม่ได้ถูกวัดจากความหนาของกำแพง แต่มันถูกวัดจากความสามารถในการเคลื่อนที่ของกองทัพ และความแม่นยำของอาวุธปืนใหญ่ครับ คือคำตอบที่มนุษย์ใช้เพื่อทำลายกำแพงอย่างสมบูรณ์ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งแม้จะไม่มีกำแพงเมืองแบบโบราณ แต่เราก็ได้เห็นกำแพงรูปแบบใหม่ คือแนวสนามผลัก trench warfare แนวสนามผลักคือปราการที่ถูกสร้างขึ้นจากดิน ลวดหนาม และปืนกล มันคือกำแพงที่ยาวเป็นพันกิโลเมตร และทำให้การสู้รบต้องหยุดชะงัก ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน กำแพงในความหมายของป้อมปราการ แทบจะไม่มีอยู่ในสงครามสมัยใหม่แล้ว เพราะขีปนาวุธ ballistic missile เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ขีปนาวุธคืออาวุธที่ทำลายกำแพงได้ จากระยะไกลที่สุด มันสามารถถูกยิงจากทวีปหนึ่งไปยังอีกทวีปหนึ่ง มันคืออาวุธที่ทำให้กำแพง ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ไม่มีความหมาย ลองจินตนาการถึงกำแพงเมืองจีนที่เคยยิ่งใหญ่ ป้อมปราการที่เคยแข็งแกร่ง ในปัจจุบันมันไม่สามารถต้านทานขีปนาวุธได้เลย ขีปนาวุธไม่สนกำแพง ไม่สนแนวป้องกัน มันคือการโจมตีจากระยะไกลที่ยากจะคาดเดา มันคือจุดสูงสุดของเทคโนโลยีการทำลายล้างที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา กำแพงในปัจจุบันจึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากอิฐหรือหินอีกต่อไป แต่มันถูกสร้างขึ้นจากเทคโนโลยี กำแพงป้องกันมิสไซล์ กำแพงป้องกันไซเบอร์ หรือแม้กระทั่งการป้องกันทางเศรษฐกิจ การต่อสู้ในปัจจุบันคือการต่อสู้ที่ซับซ้อนกว่าเดิมมาก ขีปนาวุธจึงเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่า ในที่สุดแล้ว มนุษย์ก็สามารถสร้างมีดที่สามารถกรีดทำลาย หัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเราได้ แต่ก่อนที่ปืนใหญ่และขีปนาวุธจะเกิดขึ้น มนุษย์เคยสร้างกำแพงจากตัวของพวกเขาเอง ย้อนไปในสมัยกรีก แฟลังส์ หรือทหารเดินเท้าเป็นกระบวนทัพเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือกำแพงมนุษย์ที่มีชีวิต พวกเขายืนเรียงชิดกัน เอาโล่เข้าหากัน กลายเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีใครสามารถเจาะทะลุได้ นี่คือรูปแบบการต่อสู้ที่เน้น การป้องกัน และการรวมพลัง กำแพงในยุคนั้นจึงไม่ได้เป็นแค่สิ่งก่อสร้าง แต่ยังเป็นคน การจะทำลายกำแพงนี้ได้ไม่ใช่ด้วยการยิงจากระยะไกล แต่คือการเผชิญหน้ากันด้วยความกล้าหาญและความแข็งแกร่งของแต่ละฝ่าย การต่อสู้ในยุคนั้นจึงเป็นเหมือนการปะทะกันของกำแพงสองฝั่ง มันคือการทดสอบว่ากำแพงของใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน แต่แม้กำแพงมนุษย์จะแข็งแกร่งเพียงใด มันก็ยังคงมีจุดอ่อน นั่นคือความเหนื่อยล้า หากเราจะพูดถึงปืนใหญ่ เราก็ต้องพูดถึงจีน ดินปืนถูกค้นพบในจีนและถูกนำมาใช้ในสงคราม แต่ในช่วงแรกๆ ปืนใหญ่ของจีนก็ยังเป็นแค่ปืนไฟ หรือหอกไฟ ที่ใช้สำหรับสร้างความหวาดกลัว มันไม่ใช่เครื่องมือทำลายล้างที่แท้จริง แต่เมื่อดินปืนเดินทางไปยังตะวันออกกลางและยุโรป เทคโนโลยีการหล่อปืนก็ถูกพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด ปืนใหญ่ของยุโรปในยุคเรเนซองส์คือสิ่งที่ทำให้กำแพงเมืองที่เคยยิ่งใหญ่ต้องพังทลาย แต่เรื่องราวที่น่าสนใจคือ แม้จีนจะเป็นผู้คิดค้นดินปืน แต่กลับเป็นชนชาติอื่นที่นำไปพัฒนาจนกลายเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพ นี่คือเรื่องตลกร้ายของประวัติศาสตร์ มันแสดงให้เห็นว่าการสร้างนวัตกรรม นั้นสำคัญ แต่การพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม นั้นสำคัญยิ่งกว่า กำแพงในยุคจีนโบราณจึงต้องเผชิญกับนวัตกรรม ที่ถูกส่งต่อกลับมาหาพวกเขาเอง มันคือบทเรียนที่เจ็บปวด ว่าแม้คุณจะสร้างกำแพงที่ยิ่งใหญ่เพียงใด แต่หากคุณไม่พัฒนาอาวุธที่สามารถทำลายกำแพงของคนอื่นได้ สุดท้ายคุณก็อาจจะต้องพ่ายแพ้ให้กับอาวุธที่มาจากความคิดของคุณเอง ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมากำแพงและอาวุธต่างก็ต่อสู้กันมาตลอด กำแพงถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกัน อาวุธถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลาย นี่คือการแข่งขันที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะสามารถทำลายอีกฝ่ายได้ เพราะไม่ว่าอาวุธจะทรงอานุภาพเพียงใด กำแพงก็ยังคงกลับมาในรูปแบบใหม่เสมอ กำแพงป้องกันมิสไซล์ กำแพงป้องกันไซเบอร์ กำแพงเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้คือรูปแบบใหม่ของกำแพง มันอาจจะไม่ได้ทำจากหินหรืออิฐ แต่มันยังคงทำหน้าที่ปกป้อง การแข่งขันระหว่างการป้องกันและการทำลายจึงเป็นเรื่องของมนุษย์ และนี่คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง จากก้อนหิน สู่รถกระทุ่ง เครื่องดีดหิน ปืนใหญ่ รถถัง จนมาถึงขีปนาวุธ ทุกยุคสมัยต่างมีกำแพงและอาวุธที่ต้องเผชิญหน้ากัน และเราจะเห็นว่า ในที่สุดแล้ว กำแพงที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเทคโนโลยีการทำลายล้างที่เหนือกว่า แต่มันคือการพ่ายแพ้เพื่อที่จะเกิดใหม่ในรูปแบบที่ชาญฉลาดกว่าเดิม เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของประวัติศาสตร์สงครามที่น่าสนใจ หากคุณชอบการเจาะลึกเรื่องราวของอาวุธและยุทธภัณฑ์ อย่าลืมกดติดตาม Weapons History World สารซี World เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นในตอนต่อไป และหากคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของกำแพงและอาวุธในตอนนี้ คอมเมนต์บอกเราได้เลยว่า อาวุธแบบไหนที่คุณคิดว่าทรงอานุภาพที่สุดในการทำลายกำแพง แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ในโลกแห่งประวัติศาสตร์อาวุธที่ยังคงหมุนต่อไป